เขินอะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ ชื่อถิงถิงค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำจิตอาสานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ปลูกต้นไม้ ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยแม่ใช้ให้ปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ก็คือแบบเกี่ยงแบบไม่ทำไม่อยากทำเพราะว่ามันแบบร้อนแล้วก็แบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ได้มาทำจิตอาสาเราก็มาได้ปลูกต้นไม้ก็รู้สึกว่า มันก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ มันก็สนุกเฮฮาแบบตัวเลอะไปหมดเลยแบบ อยู่บ้านกลับไปก็คงต้องบอกแม่แล้วค่ะว่าหนูก็คงจะต้องช่วยแม่ปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ที่บ้าน
โอ้โห อยากจะฝากบอกคุณแม่อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ก็จะบอกว่า ม้าหนูปลูกต้นไม้เป็นนะแล้วก็รดน้ำด้วย
อ๋อ ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจใช่ค่ะ
เอากองเชียร์ปรบมือให้พี่ให้น้องเขาหน่อยครับ <laughs> แม่ภูมิใจนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่บ้านไม่รดน้ำค่ะ